ธรรมสวัสดีหมู่เฮาเจ้าข้าตั้งหลาย ในวันมื้อนี้เนี่ยก็เอาที่ไปป่าไปตวยเนาะ หรือว่าไปเห็นฮู้ประวัติ เกี่ยวกับพระธาตุม่อนตุง ยางขวายแล้วก็ Bannok พระธาตุสองพระธาตุนี้ เนื่องจากว่าพระธาตุม่อนตุงนั่น ก็อยู่ในตับนะอยู่ในตับตั้ง กับจำสนามบินนะ แล้วก็การเข้าไปมาไวมาสาการไปอุปจาก็ยาก เพราะฉะนั้นนี่ก็ให้ฝากเนาะถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง ผู้ที่ไร เนาะพูดถึงเนาะว่าพระธาตุม่อนตุงนี่ เป็นพระธาตุอยู่ใน7หม่อน7ดอย ที่ของเฮาเจ้าข้าทั้งหลาย เป็นกูวันกูเมืองนะเอาก็เป็นไรก็ ย้อนเข้าเนาะเป็นของเฮาก็ดีนะ อันนี้คือพระธาตุ Bannok ค่ะเนาะ พระธาตุ Bannok ก็สร้างมาประมาณ 30-40 ปีเมื่อไงครับ เพิ่งเติ นะพระธาตุ Bannok นี่ ก็สร้างโดยคนนี่เป็นคน Bannok เลยครับ ถ้าสันนิษฐานนี่ที่เป็นพระครูบาเชียงงามนะ คนนี้มาสร้างพระธาตุนี่อันตังนี่ค่ะนะ แล้วก็เลยมาบูรณะ แล้วก็สวยงาม แห่งหนึ่งครับพระธาตุ Bannok ตัวนี้ แล้วก็ พระธาตุ Bannok นี่ที่สร้างไหนชื่อว่า Bannok นี่นะก็คือมีคนบอกกล่าวแล้วก็ต่อที่ได้ศึกษาสอบถามเนาะ ผู้มาคือว่าเมื่อก่อนนั้น เป็นหม่อนเลยครับเป็นหม่อนอันหนึ่ง แล้วก็มีนกตัวใหญ่ๆครับ มาจับมาจุกตีหม่อนนั่น หม่อนนั่นแหละปังลงครับว่านะปังลงนี่แหละ ควันหันว่าตีนี้เป็นสถานที่ดีที่มีนกมาอยู่มาจับก็คือมันที่ขึ้นใหญ่ไม่สูงกาที่บินขึ้นสูงกา จึงเลย จนกันมาตั้งหมู่บ้านชื่อว่า Bannok สืบมาจนถึงปัจจุบันครับ Bannok นี่ถ้ามาตัวก็ที่หันเป็นมันก็ที่เป็นหม่อนนี่เนาะมันก็ที่อยู่ที่สูงนิดหนึ่งเคินก็อยู่ต่ำลงมาเป็นสั้นเป็นสั้นไว้มันอยู่ เฮินก็อยู่ต่ำมันก็อยู่สูงค่ะถ้ามาตัวเป็นหม่อนเนาะ ในแถบๆเมืองลังนี่ก็ถ้ามาตัว Bannok นี่ก็ให้อยู่สูงนิดหนึ่งครับ นะนอกจากจอมร้อยเอาลงมาถัดเป็นคำที่วันใจเอาเนาะ มันงกอีกก็ยังอยู่ที่สูงวันนกก็ยังอยู่ที่สูงแทนครับ คนตั้ง Bannok นี่คือเป็นพระธาตุ Bannok เนาะ เพราะฉะนั้นนี่ นกนี่ก็เป็นสัญลักษณ์หลายอย่างค่ะเหมือนนก หางสาบะ นกหางสานี่ก็เป็นเครื่องหมายของนกที่ดีที่งาม หรือว่าเป็นนก นะ ต่างๆเนี่ย เวลามีงานศพ มีสงสการของสังฆะ มันจะนี่ครับ ก็ใจ๊นกนะ ในการนำเอารูปคาบสังขารนะ ของพระคณะสังฆะเนี่ยไปสู่ป่าจงป่าจัน ป่าดอนม่อนแก้ว อันนี้คือเรื่องของเนาะ Bannok ครับ เพราะฉะนั้นไผได้เข้ามาถึงนี่ก็ไปก็บ่ยากเข้าตัง เดี๋ยวนี้ก็ไปได้สองตัง มาตังวันซัง มาตังนี่เลย เข้าเวงมานี่ มาตัง ธาตุไปฮุงนี่ครับเนาะ วัดไปฮุง แล้วก็ตังนี้ไล่ครับ นะ แล้วก็มาตังวันซังไปก็ไล่ หรือว่าไปตังหนองเงินก็ไล่ครับ หนองเงินก็ตี้ยากไปหนึ่งนะ กาน้อย เพราะว่าไอ้เขาจะตั้งใหม่ ไปตังวันไซนี่สำเร็จสูงนะฮะ ผมไร เพราะฉะนั้นมาตัวตี้นี่ก็เป็นพระธาตุแบบ ลัวแลกับศิลปะตังเจียงใหม่ของค่ะเนาะ ที่มีของเป็นพระธาตุหกสูบนะ พระธาตุเจ็ดสูบนะ มันเจ็ดลูกวันก็ว่าไรเนาะ มีพระธาตุอันใหญ่อยู่กลางๆ นะ เกี่ยวกับการราหูโหราศาสตร์ นี่ก็บอกว่าพระธาตุนี่นี่เป็นพระธาตุที่นะ จ่อยหื้อเฮามีจกมีใจ จ่อยหื้อเฮามีชีวิตที่มีอายุมั่นแก่นยืนยาว อันนี้คือพระธาตุ Bannok เฮาเจ้าข้าตังหลายเนาะ แต่ว่าไผไลมาตังนี้ มาตังวันไซ มาตัง มาแวะ มาไหว้ มาสา มาคารวะไล ตอนนี้ก็ Bannok ก็กำลังสร้างพระมหาวิหารใหม่อยู่ครับ ยามเยาเตอเนาะ ถ้าหากว่าไลเข้ามาก็มาสู่มาใจ มาไหว้มาสา มากระตำบุญกันไล ตั้งสายเมืองลังนี่นะ ยาวมาตวยก็เนาะ มีวัดวาศาสนาหลายนะ แล้วก็มันมีเป็น มันฮ้องว่าเป็นน้ำล่างนะ น้ำล่าง น้ำลัง ถึงฮ้องว่าเป็นเมืองลัง เมืองลังตี้นี่ก็มีหมู่บ้านหลายค่ะเนาะ แล้วก็มีสิ่งสำคัญหลายอย่าง เช่นพระธาตุก็มีพระธาตุจอมลอยนะ ลองมาก็เป็นพระธาตุเปงคำวันใจเนี่ย นี่ก็บ่ได้ไปเตอครับ ก็พระธาตุ Bannok พระธาตุม่อนตุง พระธาตุอริยะ ต่อถึงมาตังเส้นตังสายวันเวงนี่ ก็ตี้มีพระธาตุจอมนาค เป็นต้นเนาะ ก็พระธาตุดอยยอยนะ บ้านเจิง อันนี้ก็คือตี้เฮาหันหมดแล้วนี่ นี่เป็นพระธาตุม่อนตุงค่ะนะ ซึ่งอยู่ในตับ เป็นตับสังก็บ่แน่ใจ ตับเจ็ดนี่ค่ะ เหมือนตังนี่ บ้านยางขวายนี่ขึ้นมาง่ายๆ ค่ะ เข้ามาศิลาบูชา แล้วก็มีขึ้นธาตุศิลาบูชาประจำปี แต่ตอนนี้ก็มันอยู่ในตับยาวเนี่ย การไปไหว้ไปสาก็ยาก แต่ว่าวันนั้นก็ญาเนาะ ตับหมู่เขา เขาก็ว่า ถ้าว่าไผใค่มาไหว้มาสาก็มาไล่ แต่ว่าถ้าเป็นไปไล่นี้นี่นะ ก็ใค่หื้อเนาะ พระคณะสังฆะเฮา หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยฮะ เอาไปย้อนเอามาเนาะ ย้อนเอามาหื้อเป็นของเฮาคืนนะ เปิดว่าคือคนเลยมาศิลาบูชาไปขึ้นถาดประจำปีไรฮะตอนนี้มันขึ้นถาดหยาบเนาะ คือเขาที่จะเจอก็หมู่อันนี้ก็ฝากผู้ฮู้ผู้รัก เนาะไร มีวิธีการจื้อการหน้าที่ ไรเอาไปมันต้องว่าเขาเฮ็ดตั้งขึ้นหรือว่าตั้งไปมาง่ายขึ้นหรือเก่า นะถ้าว่าเข้าในตับนี่ให้ก็โกค่ะเนาะว่าฮัดเข้าค่ะแต่ถ้าว่ามีคนตั้งขึ้นตัด แล้วก็ตัดเขาก็เป็นคนดูดีดูแลให้ก่อน เขาก็ไปขึ้นฐานขึ้นทำไปเพราะพระธาตุหม่อนตุงนี่ก็ตีตรงตีไอ้จำกันนะฮะที่เป็นพระธาตุหม่อนจ้าง เป็นตีเลงจ้างของเปียเจ้าเมืองสมัยก่อนเป็นก็คือเปียเจ้าเมืองเนี่ยเอาคือคนละมาเลงจ้างไปที่หันครับนะ เพราะฉะนั้นพระธาตุหม่อนตุงนี่จึงเป็นพระธาตุหนึ่งที่เป็นในเจ็ดกุนเนาะเจ็ดหม่อนที่น้ำท่วมฮะมันมีรองพระศาสตร์ภาคกลางบ่องนะกุนลงร้อยลงเนาะจอมสร้างจอมซัก ครับ นะแล้วก็ม่อนตุงอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งครับ ที่น้ำท่วมนะครับ นะ ม่อนตุงนี่ก็น้ำท่วมเพราะฉะนั้นนี่ถ้ามาตัวที่นี่เขาก็ที่หันครับหันถึงพระธาตุจอมคำหันถึงต่างๆครับ พระธาตุในเมืองของเฮาอันที่มาเร็วนี้ที่ยังมีปัญหาหรือว่ายังมีคนดูแลแล้วก็กลายเป็นของมันก็มีพระธาตุตีนกา พระธาตุ หมาแหนนะหรือว่าหมาแงน พระธาตุโหผายพระธาตุ หม่อนไก่ อันจะนี่ครับ นะ แล้วก็ที่เฮายังมีคนดูแลแล้วก็สืบไปเนี่ยก็มีพระธาตุตั้งเมืองเจียมก็มีพระธาตุเมืองเจียมฮะพระธาตุเก่าแก่คำนำไป นะ พระธาตุเจ้านี่ก็เป็นพระธาตุที่ พ้องว่ามันมีคนอยู่ครับแล้วก็สังฆมาตมาอยู่รักษาไว้ครับ เพราะฉะนั้นนี่เขาเป็นสิ่งที่สำคัญครับเนาะพระธาตุกูบ้านกูเมืองเขาก็ดีพระธาตุในบ้านในของเขาก็ดี นะก็คือช่วยกันรักษาครับแล้วก็เป็นไปไรนี่ก็คือเราช่วยกัน เนาะเก็บปืนประวัติไว้ค่ะ หรือว่าวัดไหนค่ะเนาะ เจ้าอาวาสตอนไหนเนี่ยใครคือเปิดหูประวัติของวัดตัวเก่า ที่ก็สามารถติดต่อมาอะไรที่ข้าเขาค่ะเนาะข้าเขาก็ที่ไปถ่ายแล้วก็ไปเก็บประวัติหรือสหาประวัติมันมาถามคนเขาคนแก่ก็ดีคนในบ้านคนคงก็ดีครับเนาะ วัดไหนแหละมีความต้องการนี่ค่ะนี่ก็ ขอบอกกล่าวมาที่ข้าเขาไรค่ะเขาก็ถ้ามีเวลาก็ที่ไป สืบหาข้อประวัติแล้วก็เป็นการเนาะ คือเปิ้นเลยฮู้ เรื่องวัดของเฮา คือเปิ้นเลยฮู้เรื่องบ้านของเฮาคือเปิ้นเลยฮู้เรื่องปืนของเฮาค่ะเป็นการ โปรโมทหรือว่าเป็นการคือเปิ้นฮู้จักบ้านของเมืองบ้านวัดของเฮาจอมคัน นี่ก็เพราะฉะนั้นก็ฝากถึงนะทุกผู้ทุกต่างค่ะเนาะ ที่ไรฟังในตัวเองก็มีความต้องการเนี่ยบอกเขามาค่ะเขาก็ที่ไปสหาความข้อมูลปันแล้วก็ไปถ่ายคือค่ะ เป็นการเอาบุญค่ะเนาะกิจสังค่ะ เอาบุญแล้วก็สำคัญก็คือว่าเขาหาเจ้าขาตั้งหลายอย่าไปลืมค่ะเนาะกดไลค์กดติดตาม นะ ก้อยปันกำลังใจนะ กด subscribe นะครับ เหมือน YouTube นี่ก็เข้าไปตี้ YouTube โปรแกรม YouTube ก็เนาะครับ เข้าไปตี้หั้นก็ไปกดติดตามนะ เหมือนใน Facebook ก็ไปกดไลค์ครับ นะ กดไลค์ กดเจิกใจในจอมค่ะเนาะ ถ้าว่ามันเป็นการหื้อกำลังใจผู้ตี้ได้เฮ็ดก๋านครับ เนาะ ก๋านเฮ็ดก๋านนี่ก็ด้วยเอาใจแหละ หนึ่งก็เป็นการไปสักการะบูชาพระธาตุพระธรรมแม่
ธาตุม่อนตุง การจอดแทงนี่ครับ บอกเขาแล้วก็คือวิธีมี
ธาตุม่อนตุง ธาตุม่อนตุงค่ะ ธาตุม่อนตุงแน่ ไว้ เมื่อเขาก็มันเกี่ยวข้องกับก้างไออุ่นนี่เนาะ ธาตุม่อนตุงเนี่ย เมื่อก้างไออุ่นเขาเนี่ยสร้างธาตุจอมลอยอยู่นี่เนี่ย สร้างธาตุจอมลอยเนาะ หรือว่าตามตอนเนี้ยพญามังรายมาปราบเป้ เจ้าล้อหรือว่าเจ้าดอย ลืบไปอยู่เหนือม่อน เจ้าก็ลืบปาก้างไออุ่นเขา ก้างไออุ่นเขาก็เหมือนเจ้าบ่าวเขาฮู้นะเนาะ อธิษฐานว่า ไผมากินบ้านกินเมืองตี้นี่ ขอคือมันเป็นไปเจื้อๆ หนึ่ง นั้นหัวเมาหัวเจ็บว่าเลือดหัวลังออกว่าเป็นจังไหนอ่ะนั่นน่ะ ไผขึ้นเมือก็บ่ได้ ถ้าเป็นเจ้าฟ้าเจ้านาง ขึ้นเมือบ่ได้ ขึ้นเมือบ่ได้
เดี๋ยวนี้ขึ้นได้แล้ว เดี๋ยวนี้เนาะ
ขึ้นได้ครับ ขึ้นได้ตั้งแต่เมื่อได้มูพระเจ้าเจียงสิงห์เลยครับ ขึ้นได้มูว่าเหลือลำไผ่หมดนะ ก็เลย ก็เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้าฟ้าเขามันจังเมื่อเนี่ย จึงสร้าง จึงสร้างพระธาตุม่อนตุงเนี่ย เป็นตัวแทนว่า อ๋อ เจ้าก็เมื่อก็เมื่อถึงเมื่อไวไหนก็ปอกเมื่อ
หมายถึงว่าท้าวเมื่อจอมลอยเราขึ้นไล่ แต่ก็เลยสร้างพระธาตุม่อนตุงขึ้นมา เหมือนกับเฮ็ดเหมือนกับเป็นธาตุกู่กับจอมลอย แต่เอามาไว้ธาตุม่อนตุง
ค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นเจ้าฟ้าเจ้านายเรื่องขึ้นไวๆ กินเยอะก็ปอกไว้ มันหมด ธาตุจอมลอย
อันนี้ก็เป็นธาตุเก่าแก่เด็กสูงค่ะ เป็นธาตุเจ้าฟ้าได้สร้างค่ะ
ครับ
เลยตกอยู่ในมือเปิ้นนำแต่เป็นจ้า
อันนี้ก็ต้องถามมันสองเจ้าขัตติยวงศาเจียงตุงเฮาเนาะ แต่ตี้ข้าเคยหันก็เหมือนเจ้าติ้มนะ ก็เคยหันมาขึ้นเมืออยู่ค่ะ เดี๋ยวนี้เขาก็ขึ้นเมือตี้พระธาตุจอมลอยอยู่ เมื่ออันต่างก็ต่างข้อนี่ก็บ่ได้หันก็คือเนาะ อันนี้ธาตุม่อนตุง
พระธาตุม่อนตุงก็ มันก็เป็นตี้อัน เป็นตี้เจ็ด
ครับ
ตี้น้ำบ่ท่วมนั่นน่ะ
ใช่ น้ำบ่ท่วม 7 ปี
เจ็ดม่อนตุงนั่น
มีม่อนตุงอันหนึ่ง
ธาตุนี่ครับ
อ๋อ ครับ
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง Namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayaṃ kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Vandāmi bhante.
นี่ก็เป็นขอบคุณยินดีเนาะ ที่รับหูรับฟังรับถ้วย แล้วก็ผู้ที่ได้จ่อยในการเข้าถึงพระธาตุที่นี่ครับ แต่ปีที่เฮาฮู้ข้อมูลต่างๆ ค่ะนะ ขอบคุณยินดีค่ะเนาะ